สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับ สถานการณ์น้ำท่วมในหลายจังหวัดของภาคใต้ ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นที่จะเรียกว่าวิกฤตอย่างหนักทีเดียวนะครับ ประชาชนหลายหมื่นคนนะครับไร้ที่อยู่อาศัย ถนนหนทางสะพานก็ถูกตัดขาดการเดินทาง ไปมาหาสู่ซึ่งกันและกันหรือแม้แต่การเดินทางเพื่อที่จะไปช่วยเหลือเนี่ยก็เป็นไปด้วยความยากลำบากอย่างยิ่งในขณะนี้นะครับ การช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนั้นดูเหมือนว่าจะยังไม่ทันกับความเดือดร้อนหรือว่าความต้องการของประชาชนที่กำลังประสบอุทกภัยนะครับ เพราะว่ากินพื้นที่ค่อนข้างจะกว้าง และก็ความเดือดร้อนนั้นก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจริงๆนะครับโดยเหตุนี้การช่วยเหลือซึ่งกันและกันระหว่างประชาชนด้วยกันรวมไปถึงความพยายามที่จะช่วยเหลือตัวเอง อันนี้น่าจะเป็นประเด็นสำคัญในยามที่มีวิกฤตแบบนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่จะ ให้ความช่วยเหลือหรือว่าจะ บริจาคสิ่งของต่างๆนะครับ ทางล่างของหน้าจอที่ท่านผู้ชมชม YouTube อยู่ขณะนี้ก็สามารถที่จะมีตัววิ่งนะฮะมีเบอร์โทรศัพท์ มีเลขบัญชีของหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องที่เป็นตัวแทนของภาครัฐ และก็ภาคเอกชนที่จะช่วยกันบริจาคก็สามารถที่จะดูได้ตาม ตัววิ่งที่ปรากฏอยู่ข้างล่างนี้ด้วยนะครับ และเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะครับในยามที่เพื่อนร่วมชาติของเราเกิดภัยพิบัติหรือว่าประสบกับความทุกข์ความยากลำบาก คนไทยทั่วประเทศก็จะไม่ทิ้งกันนะครับ มีการรวมพลังกันเพื่อที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ขณะนี้ก็มีหลายกลุ่มหลายองค์กรในหลายจังหวัดที่ไม่ประสบกับปัญหาน้ำท่วมนะครับ อย่างภาคเหนือ ภาคอีสานก็ตอนนี้ก็มีการส่งความช่วยเหลือด้านต่างๆ ไปให้พี่น้องในภาคใต้กันอย่างไม่ขาดสายทีเดียวเช่นกันนะครับ แม้ว่าในเรื่องของความคิดความอ่านทางการเมืองอาจจะมีความขัดแย้งกันอยู่ มีความเห็นที่แตกต่างกันอยู่ โดยเฉพาะคนเหนือคนอีสานกับคนภาคใต้นะครับ แต่ว่าในยามที่เป็นวิกฤตแบบนี้ที่เกิดขึ้นกับประชาชนคนไทยด้วยกัน ก็จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องวางอคติทางการเมืองเอาไว้ก่อน แล้วก็หันมาช่วย เพื่อนร่วมชาติหรือว่าเพื่อนมนุษย์ที่เปรียบเสมือนสมาชิกในครอบครัวเดียวกัน ในยามที่พวกเขากำลังเดือดร้อนนะครับ วันนี้เราก็จะไปคุยกับกลุ่มของตัวแทนของ ชาวนาในภาคอีสาน หรือว่าพี่น้องชาวอีสานนะครับที่รวมตัวกันช่วยเหลือพี่น้องภาคใต้นะครับ โดยการรณรงค์บริจาคข้าวสารเพื่อที่จะส่งไปช่วยเหลือพี่น้องภาคใต้ที่กำลังประสบอุทกภัยอยู่ในเวลานี้ ภายใต้โครงการที่ชื่อว่าอีสานใต้เราไม่ทิ้งกันนะครับ จะไปคุยเรื่องนี้กับคุณพิจารณ์แจ้งสว่างนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของกลุ่มฟางเส้นสุดท้าย แล้วก็เป็นสถาปนิกเป็นชาวนาในภาคอีสานที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ สวัสดีครับน้องพิจารณ์ครับ
ครับสวัสดีครับพี่จอมครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ครับขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติร่วมรายการครับขอบคุณที่ คิดโครงการดีๆขึ้นมาช่วยเหลือพี่น้องคนไทยในภาคใต้ด้วยนะครับ ตอนนี้ ถ้าถามว่าสถานการณ์ของความเดือดร้อนหรือว่าภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในภาคใต้เนี่ยในมุมมองของคนอีสานเนี่ยตอนนี้ คิดกันอย่างไรบ้างครับ
ก่อนอื่นต้องเรียนพี่จอมก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้มันที่มีวิกฤตการณ์เรื่องราคาข้าวเมื่อปลายปีที่ผ่านครับพี่จอม
อืม ครับ
ปรากฏว่าเป็นมีข้อเท็จจริงอันหนึ่งที่ผมตกใจมากคือ คนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งเลยคือพี่น้องทางภาคใต้ครับพี่จอมครับ
อือฮึ
ไปซื้อข้าวจากชาวนาสุรินทร์เยอะมากครับคือเอารถเข้าไปรับที่จังหวัดเลยแล้วก็ขนมาที่ภาคใต้ข้อเท็จจริงคือว่าพี่น้องทางภาคใต้เนี่ยชอบข้าวของภาคอีสานมากครับเพราะว่าทางภาคใต้
อืมใช่ครับ
ปลูกข้าวได้ไม่ค่อยเยอะแล้วก็ข้าวทางภาคอีสานเนี่ยก็ค่อนข้างมีรสชาติที่ดีฮะกลายเป็นว่า กลุ่มคนที่ช่วยเหลือมากที่สุดเนี่ยคือกลุ่มพี่น้องทางภาคใต้ฮะพอเกิดวิกฤตการณ์อย่างนี้ขึ้นเนี่ย ทางกลุ่มพวกผมเองเนี่ยก็มานั่งคิดกันว่า เมื่อเรามีวิกฤตเนี่ยพี่น้องทางภาคใต้ก็ช่วยเราโดยที่ไม่ได้เกี่ยงงอเรื่องความต่างทางการเมืองหรืออะไรต่างๆนะฮะทุกคนวางอคติลงแล้วก็ ช่วยเหลือกันนะฮะ ทีนี้ ในกลุ่มของผมก็เลย มีชาวนาหลายท่านนะฮะ
อือฮึ
จำนงอยากจะ แสดงน้ำใจตรงนี้กลับคืนพี่น้องทางภาคใต้ครับด้วยการที่ร่วมกันบริจาคเป็นข้าวสารนะครับเนื่องด้วยว่าข้าวสารเนี่ยเป็นสิ่งที่เรามีอยู่แล้วแล้วก็ มีต้นทุนในของเราเนี่ยมีต้นทุนที่ต่ำกว่าที่อื่นอยู่แล้วเราก็เลยอยากบริจาคเป็นข้าวสารให้กับพี่น้องทางภาคใต้ครับพี่จอมครับ
อืมพูดถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้นความ ร้ายแรงที่เกิดขึ้นของอุทกภัยครั้งนี้ในภาคใต้เนี่ย สิ่งที่คนอีสานรับรู้หรือว่าคนทั่วประเทศรับรู้นี่จะเป็นลักษณะที่มีความรุนแรงมากกว่าทุกครั้งไหมครับอย่างไร
ถ้าที่ผมดูเนี่ยผมนึกถึงตอนปีที่น้ำท่วมใหญ่ครั้งล่าสุดนะพี่จอมไม่แน่ใจเป็นปี54หรืออะไรเนี้ยครับแต่ถ้าจำไม่
อืม ครับ
ครับก็ผมว่าประมาณนั้นเลยฮะเพราะว่าเท่าที่ดูจากข่าวจากสื่ออะไรแล้วเนี่ย ค่อนข้างจะดูแล้วน่าตกใจมากเลยครับพี่จอมครับ
อืม อืมครับ
เป็นอะไรที่ ผมว่าต้องแสดงความหนักใจให้พี่น้องทางภาคใต้มา
อืม ครับครับ ความช่วยเหลือต่างๆตาม มีการระดมกันไปช่วยเหลือในลักษณะที่แบบ ได้เต็มที่แน่นอนมันอาจจะไม่เต็มที่แต่ว่าเห็นความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องคนไทยมากแค่ไหนครับในเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ครับ
ผมว่า พูดก็พูดนะฮะจริงๆเราเนี่ยเป็นชาติเดียวกันแล้วก็เราทะเลาะกันเรื่องการเมืองมานานแล้วครับพี่จอมครับ
อือฮึ
ครั้งที่เกิดวิกฤตเนี่ยอย่างตอนที่วิกฤตการณ์ข้าวที่เห็นพี่น้องชาวใต้เนี่ยมาช่วยภาคอีสานแล้วก็ตอนเนี้ยที่เห็นคนทั้งประเทศช่วยกัน ในยามที่เกิดวิกฤตเนี่ยมันทำให้ผมมองว่า บางทีในวิกฤตเนี่ยมันก็ทำให้เราเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นครับพี่จอม การเมืองลงแล้วก็ลงมือลงไม้มาช่วยกันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย อันเนี้ยเป็นพื้นฐานนิสัยของคนไทยจริงๆที่เป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับพี่จอมซึ่งเป็นเรื่องมากที่ผมก็ติดตามการเมืองมาอยู่ เป็นบ่อยๆเราเห็นความแตกแยกฮะแต่ในวิกฤตเนี้ยผมเห็นความ สามัคคีซึ่งมันต่างออกไปฮะซึ่งก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีมากเลยครับพี่จอมครับ
อย่างไรก็ตามก็อาจจะยังมี บางคนบางกลุ่มยังคงมีความรู้สึกที่มีอคติอยู่ในภาวะที่พี่น้องชาวใต้กำลังประสบกับความทุกข์อย่างหนักแบบนี้ จะพูดอะไรกับคนกลุ่มนี้ครับ
ใช่ครับคือจริงๆก็ผมก็เจออยู่คนตอนที่พี่น้องทางภาคใต้มาช่วยพี่น้องทางอีสานเรื่องข้าวเนี่ยก็มีกลุ่มคนที่มีอคติเหมือนกันก็เราคงต้องปล่อยวางกลุ่มนี้ไปฮะแล้วก็อยากฝากบอกทุกคนว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราก็เป็นคนไทยเหมือนกันนะครับพี่จอมคือถ้าเราไม่ช่วยเนี่ย
อือฮึ
มันก็ไม่รู้ว่าจะให้ใครช่วยแล้วครับเพราะว่า พี่จอมลองคิดดูนะฮะในขณะที่วิกฤตข้าวเนี่ยทางภาคใต้มาช่วยภาคอีสาน พอมีวิกฤตน้ำท่วมมันทำให้ภาคอีสานเนี่ยก็อยากจะช่วยภาคใต้เห็นไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
มันหมายความว่าเราอ่ะ ต้องพึ่งพาอาศัยกันฮะแต่ละส่วนแต่ละภาคเนี่ยมัน มีจุดดีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันซึ่งถ้าเรารวมกันได้แล้วก็ ช่วยเหลือกันได้มันทำให้เราเข้มแข็งขึ้นครับพี่จอบครับ
อืมครับ กลับมาถึงเรื่องของโครงการอีสาน ใต้เราไม่ทิ้งกันเนี่ยฮะ
ครับ
บริจาคคือรณรงค์อย่างไรฮะกิจกรรมนี้แล้ว เราจะจัดส่งอย่างไรฮะแล้วข้าวสารที่จัดส่งมันถ้าเกิดมันเยอะขึ้นมันก็ต้องใช้การส่งที่ค่อนข้างจะ
ครับ
แล้วเส้นทางส่งมันจะส่งยังไงเพราะว่าดูจะค่อนข้างจะลำบากอยู่เหมือนกันในการช่วยเหลือครับ
ครับ พี่ คือแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเริ่มจากชาวนาในกลุ่มของผมเองนะฮะเขา
อือฮึ
มีความจำนงที่อยากจะพอเห็นข่าวเห็นอะไรเนี่ยที่มันหนักมากเลย
อืม
อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าจะร่วมงานบริจาคฮะทีนี้ผมก็ พอคิดได้อย่างนั้นเนี่ยผมก็โทรไปที่หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ
อือฮึ
ซึ่งก็ดีว่าท่านผู้ว่าเนี่ยก็เปิดจุดรับบริจาคอยู่แล้วนะครับ
อือฮึ
ผมก็เลยประสานกับทีมงานว่าในวันที่ 13 เนี่ย ผมจะลงเข้าไปตระเวนรับข้าวตามจุดต่างๆที่ในกลุ่มที่สนใจนะฮะที่จะบริจาคข้าว
อืม
ผมก็เป็นตระเวนรับตามจุดต่างๆตามหมู่บ้านต่างๆเพราะต้องเรียนว่าบางทีกลุ่มชาวนาหลายๆคนเนี่ยอยากจะบริจาคแต่ไม่มี
ใช่ครับ
รถไม่ ที่จะขนเข้าไปให้นะครับพี่จอม
อือฮึ อืม
เรา ที่ตรงนั้นเนี่ยไปรับตามจุดต่างๆแล้วก็ไปส่งมอบให้กับ หน่วยบรรเทาสาธารณภัยที่จังหวัดสุรินทร์ที่ศาลากลางในวันที่ 13 นี้นะครับพี่จอมครับ
อืมก็คือ ให้ทางจังหวัดสุรินทร์เป็นผู้ขนส่งไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมอืมครับครับ พอจะทราบไหมครับว่ามีอะไรอีกที่เป็นความต้องการเร่งด่วนตอนนี้ในส่วนของผู้ที่ประสบภัยอะครับ
ครับเท่าที่ผมทราบเนี่ยนอกจากข้าวสารก็มีพวกอาหารแห้งต่างๆนะฮะแล้วก็
อืม
คือน้ำดื่มฮะน้ำสะอาดเนี่ยเพราะว่าเนี่ยน้ำเนี่ยค่อนข้างจะขาดแคลนมากเลยครับก็เป็นปัญหา
อือฮึ อืม
ที่ พี่น้องทางภาคใต้ต้องการนะฮะในส่วนของกลุ่มพวกเราเนี่ย ข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยเรามีเพราะว่าเรามีอยู่แล้วแล้วก็อยากจะแบ่งปันอยู่แล้วนะฮะในส่วนของ
อือฮึ
อื่นๆนี่ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องภาคคนไทยทุกคนนะฮะไม่ว่าภาคไหนยังไงเนี่ยวางอคติทางการเมืองลงซะแล้วก็ ช่วยกันคนละไม้คนละมือฮะช่วยได้แค่ไหนยังไง ก็ช่วยกันนะครับแล้วก็ช่องทางตรงนี้ก็มีช่องทางมากครับก็
อืม อืม ครับ
ช่วยกัน
ครับความช่วยเหลือในภาครัฐนี่ก็เป็นไปด้วยความจำกัดไหมครับดูแล้ว
ครับก็คือเราหวังพึ่งทางภาครัฐอย่างเดียวไม่ได้ครับพี่จอมเพราะว่า
อือฮึ
เหตุการณ์อุทกภัยเนี่ยมันมาเร็วแล้วก็ เป็นพื้นที่วงกว้างมากถ้าเราแบบ
อืม
คือถ้าเราแบบรอรัฐอย่างเดียวเนี่ยผมว่าความช่วยเหลือเนี่ยคงไปไม่ทันนะฮะคงต้อง
อือฮึ
ช่วยกันเท่าที่ช่วยได้อย่างตอนเนี้ยก็เห็นมีหลายๆท่านลงพื้นที่นะฮะทั้ง การเมืองทั้งสองสีฮะ
อืม
ก็ลงพื้นที่เหลือกันซึ่งเรื่องผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีครับพี่จอมครับ
อืมอืมครับครับ
ในกลุ่มผมเนี่ยก็มีที่
อ๋อมีข้าวอยู่แล้ว
อยู่แล้วครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีกลุ่มอื่นๆที่มาแสดงความจำนงทางติดต่อผมแล้วก็แสดงความจำนงที่บริจาคนะครับแล้วก็มีลูกค้าบางท่านที่สั่งซื้อข้าวจากผมไว้แล้ว ก็ ให้เอาไปบริจาคให้พี่น้องทางภาคใต้ก็มีครับ
อ๋อ ครับครับทีนี้
ดีมาก
ถ้าจะต้องติดต่อเพื่อที่จะซื้อข้าว แล้วก็ให้ไปส่งให้เลยเนี่ยต้องผู้ที่สนใจอยากจะช่วยเหลือชาวนาเอ๊ยจะช่วยเหลือชาวนาด้วยโอเคส่วนหนึ่งขณะเดียวกันก็ช่วยเหลือคนภาคใต้ที่ประสบอุทกภัยด้วยเนี่ยต้องติดต่อผ่านทางไหนอย่างไรครับ
ครับ ครับ จริงๆตอนนี้ สิ่งที่พี่จอมคิดเนี่ยมีหลายคนเสนอให้ผมมากเลยฮะแล้วก็หลายๆท่านก็แสดงความจำนงที่จะช่วยเหลือนะฮะ
อือฮึ อือฮึ
แต่ว่า ผมกำลังคิดเรื่องนี้อยู่แต่ว่าท่านใดที่สนใจจะทำอย่างนั้นเนี่ยลองติดต่อเข้ามาที่ Facebook ผมก็ได้ครับเพราะว่าตอนนี้มีชาวนากลุ่มหนึ่งที่เขาอยากขายข้าวในราคาที่ ต่ำกว่าปกตินะฮะ
อือฮึ
ให้กับที่บริจาคคือข้าวไปส่งให้ภาคใต้อยู่กำลังคุยกัน
อืม
ในกลุ่มอยู่ครับว่าจะเอาเป็นรูปแบบไหนดีครับพี่จอมครับ
อืมครับเฟซบุ๊กนี่ก็คือเฟซบุ๊กพิจารณ์แจ้งสว่างเนี่ยแหละครับหรือ
จารย์แจ้งสว่างครับแล้วก็มีเพจชื่อเพจข้าวฟางเส้นสุดท้ายนะครับที่เป็นเพจของกลุ่มของเราครับ
อ๋อข้าวฟางเส้นสุดท้ายอันนี้เขียนภาษาไทยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมอืมครับครับ มีความตื่นตัวกันในการที่จะช่วยกันเยอะไหมครับทั้งในแง่ของภาคเอกชนเองคือแน่นอนภาครัฐก็อาจจะส่วนหนึ่งแหละแต่ว่าภาคเอกชนประชาชนทั่วไปที่ไม่ประสบกับปัญหาน้ำท่วมเนี่ย ก็มีความช่วยกันอย่างเต็มที่แค่ไหนอย่างไรในบรรยากาศตอนนี้ครับ
ครับ ผมว่าตอนเนี้ยมัน ทุกคนคือการมีโซเชียลนี่มันก็ดีอย่างนะครับพี่จอมมันทำให้ข่าวเนี่ยมันกระจายไปเร็วมากแล้ว
อืม อืม
รู้ถึงความเดือดร้อนของเพื่อนมนุษย์นะเห็นภาพเห็นอะไรเงี้ยบางทีโอ้โหดูแล้วแบบ ถ้าเป็นเราเนี่ยก็คงลำบากน่าดูอะไรมันเกิดความเห็นอกเห็นใจนะพี่จอมก็
อือฮึ
หลายๆคนก็ยินดีที่จะช่วยแบบคนละไม้คนละมือมีมากมีน้อยเนี่ยช่วยกันได้หมด
อืม
มีของก็ช่วยของมีเงินก็ช่วยเงินนะฮะก็ในกลุ่มของเราเองเนี่ยที่เป็นชาวนาเนี่ยเรามีข้าวเราก็อยากเอาข้าวเข้าไปช่วยครับพี่จอมครับ
อือฮึ อืมอืมครับเพราะว่าถ้าเข้าไปทางอินเทอร์เน็ตมันก็จะมีหลายศูนย์หลายองค์กรที่จะช่วยเหลืออะไรต่าง
แต่ ก็อยากฝากพี่น้องด้วยว่า ดูหน่วยงานที่ดูมีความน่าเชื่อถือหน่อยนะครับเพราะว่า
ๆอืม
ก็ต้องเรียนว่า
อืม
ก็มีที่ฉุกฉวยผลประโยชน์อยู่บ้างเหมือนกันครับ
ครับครับใช่ครับความน่าเชื่อถือของหน่วยงานนี่ดูจากตรงไหน <chuckles> จะเอาความเป็นภาคราชการมาเป็นตัวตั้งอันนี้น่าจะโปร่งใสกว่าไหมครับ
ส่วนหนึ่งก็ใช่ส่วนหนึ่งที่ผมตัดสินใจไปบริจาคที่ศาลกลางเนี่ยส่วนหนึ่งก็อันด้วยนะฮะแต่ว่า
อือฮึ
จะอย่างที่พูดไปแล้วคือหวังพึ่งราชการอย่างเดียวมันก็อาจจะเร็วอาจจะช้าจะเร็วอะไรก็ว่านไปนะฮะแต่ว่าบางทีคนนี้อาจจะ
อือฮึ
ทำงานได้เร็วกว่าก็ลองดูบุคคลที่มีชื่อเสียงที่น่าเชื่อถือนะฮะพี่จอมครับแล้วก็
อืม
ดูที่ผ่านๆว่าเขาทำอะไรบ้างยังมี
อืม
กลุ่มหนึ่งนะฮะที่ช่วยซื้อข้าวจากชาวนา ตอนที่ผมทำเรื่องข้าวนะฮะ ก็เขาก็เป็นกลุ่มที่ทำบุญมาแบบ ยาวนานทำมาอะไรเงี้ยเราเข้าไปดูแล้วก็มีความน่าเชื่อถือพอสมควรอะไรเงี้ยคือก่อนที่จะตัดสินใจบริจาคหรือทำอะไรเนี่ยก็ตรวจสอบย้อนหลังอีกสักนิดหนึ่งนะครับพี่จอบครับ
อืม อืม เชื่อว่าการช่วยเหลือต่างๆก็คงจะได้รับความร่วมมือจากพี่น้องคนไทยค่อนข้างจะมากนะฮะแล้วก็คงเป็นอีกครั้งหนึ่งที่จะได้เห็นน้ำใจของคนไทยที่จะไม่ทิ้งกันในยามที่แต่ละคนเกิดวิกฤตจะมีอะไรที่จะทิ้งท้ายแล้วก็ส่งกำลังใจไว้ให้กับพี่น้องในภาคใต้ไหมครับเชิญครับ
ก็ขอให้พี่น้องทางภาคใต้เนี่ยผ่านวิกฤตอันนี้ไปโดยเร็วนะฮะแล้วก็ มีความเสียหายน้อยที่สุดแล้วก็ผมอยากฝากถึงพี่น้องชาวไทยทุกคนว่า
อืม
อยากให้ใช้วิกฤตอันนี้นะฮะเป็น เป็นสิ่งที่ช่วยเตือนใจเป็นสิ่งที่ช่วยเตือนใจเราว่าคนในชาติเนี่ย เรารักกันแล้วก็เราช่วยเหลือกันนะฮะเมื่อถึง
อืม
จริงแล้ว อาจใช้โอกาสตรงเนี้ยปรับความเข้าใจกันซะในเรื่องที่เรามาหรืออะไรกันนะครับผมว่ามันก็น่าจะเกิดสิ่งดีๆขึ้นได้ครับพี่จอมครับ
อืม อืมครับเอาละครับขอบคุณคุณพิจารณ์แจ้งสว่างมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับครับคุณพิจารณ์แจ้งสว่างนะครับซึ่งก็เป็นสถาปนิกเป็นชาวนาและก็กลุ่ม ฟางเส้นสุดท้ายที่พยายามที่จะจัดกิจกรรมขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยเหลือ ชาวภาคใต้นะฮะที่ประสบอุทกภัยที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ขณะนี้คุณพิจารณ์แจ้งสว่างเองก็เป็นลูกชาวนาแล้วก็ทำกิจกรรมในการที่จะช่วย พ่อแม่ซึ่งเป็นชาวนาขายข้าวในช่วงของ ที่มีปัญหาราคาข้าวตกต่ำในช่วงที่ผ่านมานะฮะตอนนี้ก็เป็นองค์กรหนึ่งที่ ทำงานทางด้านนี้นะครับก็คงจะ ดูว่าความช่วยเหลือนั้นจะ ได้รับการช่วยเหลืออย่างกว้างขวางและก็ทั่วถึงแค่ไหนอย่างไรก็เป็นเรื่องที่ต้องช่วยกันนะครับและเหมือนอย่างที่ได้คุยไปแต่ตอนต้นนะครับท่านผู้ชมที่ชมรายการนี้ผ่านทาง YouTube ก็สามารถที่จะลองดูนะฮะว่าจะสามารถที่จะบริจาค เงินตามบัญชีที่อยู่ข้างล่างที่เป็นตัววิ่งอยู่นี้หรืออาจจะโทรศัพท์ไปสอบถามตาม จังหวัดต่างๆที่เราคิดว่ามีญาติพี่น้องอยู่หรือเราอยากจะช่วยเป็นกรณีพิเศษก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้าไปได้แล้วก็สอบถามได้ว่าการช่วยเหลือจะเป็นไปในรูปแบบไหนความต้องการเร่งด่วนที่ต้องการจะให้ช่วยมีอะไรยังไงก็สามารถที่จะสอบถามได้นะครับทั้งในประเทศไทยแล้วก็ท่านผู้ชมที่ชม YouTube อยู่ในต่างประเทศในทั่วโลกนะฮะถ้าจะต้องการที่จะช่วยก็ผ่านช่องทางที่ติดต่อนี้เพราะว่า จะได้ตรวจสอบได้แล้วก็สามารถที่จะช่วยแล้วครับก็ต้องเป็นอีก ครั้งหนึ่งนะฮะที่จะต้อง ละวางความคิดความเชื่อทางการเมือง ในยามที่ พี่น้อง เพื่อนร่วมชาติกำลังประสบกับภัยพิบัติแบบนี้นะครับเอาละครับและนี่คือทั้งหมดของรายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยในวันนี้นะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมคุยกันใหม่ครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ